ถ้าเราเกษียณแล้วจะมีวิธีบริหารเงินหลังเกษียณอย่างไร จะยังลงทุนได้ไหม แล้วก็จะมั่นใจได้ยังไงว่าจะมีเงินใช้พอไปจนสิ้นอายุขัย ลงทุนนิยมวันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ มีแฟนๆลงทุนนิยมถามมานะคะว่าถ้าเกษียณแล้วล่ะจะบริหารจัดการเงินหลังเกษียณอย่างไรก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคนที่สามารถที่จะเกษียณได้แล้วนะคะไม่ว่าจะเกษียณตามอายุปกติหรือว่าเกษียณเร็วกว่าที่เป็นอายุปกตินะคะส่วนใครที่กำลังเดินทางเข้าสู่เป้าหมายเกษียณนั้นก็เฟิร์นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าเราจะทำอย่างไรบ้างเฟิร์นมี2วิธีนะคะที่จะช่วยให้เราบริหารจัดการเงินหลังเกษียณได้แต่ละวิธีก็อาจจะเหมาะกับคนที่แตกต่างกันไปนะคะมาดูวิธีแรกก่อนเลยนะคะวิธีแรกเนี่ยก็จะจัดสรรง่ายหน่อยนะคะก็คือสำหรับใครที่อาจจะมีประสบการณ์การลงทุนนะคะแล้วก็เขารู้ว่าเขาสามารถที่จะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนประมาณปีละกี่เปอร์เซ็นต์รวมถึงเขาลงทุนมานานพอจนรู้ว่าคาดการณ์ความผันผวนนั้นเขาอยู่ได้นะคะแล้วก็ความเสี่ยงที่เขานำสินทรัพย์เข้าไปใส่ไว้ในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยก็สามารถที่จะรับได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนกลุ่มนี้เองนะคะถ้าเฟิร์นแนะนำเนี่ยเฟิร์นก็จะบอกว่างั้นถ้าคุณมีประสบการณ์อยู่แล้วก็เอาเงินลงทุนของคุณเนี่ยลงทุนต่อไปเลยทั้งก้อนนะคะเช่นสมมติถ้าเรามี10ล้านบาทเราก็เอา10ล้านบาทนั่นแหละไปลงทุนนะคะอาจจะกระจายไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลายก็ได้อาจจะเป็นหุ้นรายตัวบ้างเป็นกองทุนรวมบ้างเป็น ETF บ้างหรือบางคนมีความเชี่ยวชาญในอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นค่ะก็สร้าง passive นะคะหรือว่าสร้างตัวรายได้หรือว่ากระแสเงินสดเนี่ยจากการลงทุนในแต่ละรูปแบบของคุณแต่ว่าไม่ต้องเสี่ยงสูงมากนะคะแล้วก็ต้องมีสภาพคล่องที่สูงพอสมควรเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยหากเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะได้มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ส่วนผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยก็อย่าไปหวังสูงนะคะว่าเราจะได้ 10% 20% เพราะว่าเราเกษียณแล้วนะคะเราอาจจะไม่ได้มีรายได้เข้ามาเติมแล้วก็ที่สำคัญคือนั่นเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตด้วยดังนั้นก็อย่าเสี่ยงให้สูงจนเกินไปเฟิร์นก็เลยคาดหวังผลตอบแทนไม่เยอะนะคะประมาณสัก 4% 5% ต่อปีก็น่าจะพอแล้วค่ะเช่นสมมติ10ล้านบาทนะคะเราเอาเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยนะคะเราก็อาจจะได้ผลตอบแทน 4% ต่อปีนั่นเท่ากับว่าเราก็จะมีเงินใช้ปีหนึ่งประมาณ 400,000 บาทหรือว่าถ้าตีเป็นเดือนก็หาร 12 ไปเลยเดือนละ 33,000 บาทโดยประมาณแบบนี้เราก็จะพอกะได้นะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เดือนละ 33,000 บาทวันละ 1,100 บาทเนี่ยพอหรือเปล่าถ้าพอเนี่ยเฟิร์นว่าแบบนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกละค่ะว่าคนที่เหมาะสมกับการที่จะลงทุนในรูปแบบนี้คือเอาเงินทั้งก้อนหลังเกษียณไปลงทุนเนี่ยเขาก็จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ มีประสบการณ์ในการลงทุนแล้วก็รับความเสี่ยงหรือว่าความผันผวนได้ค่อนข้างสูงนะคะข้อดีของวิธีนี้คืออะไรก็คืออาจจะนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินต้นเพราะว่าเงินต้นนั้นก็ยังอยู่กับโลกการลงทุนนะคะแถมไม่แน่เราอาจจะได้เงินต้นเพิ่มจากการที่ให้เงินไปทำงานหลังเกษียณด้วยซ้ำนะคะนั่นคือข้อดีแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะข้อเสียก็คือความไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราค่าใช้จ่ายรายปีของเราที่มาจากดอกผลของการลงทุนเนี่ยมันขึ้นกับผลประกอบการของสินทรัพย์ค่ะซึ่งสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนอาจจะมีขึ้นและมีลงนะคะเรารับกับความผันผวนนั้นได้หรือเปล่าถ้าได้แบบนั้นถึงจะตอบโจทย์นะคะสำหรับแบบแรกแต่ว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวมาดูแบบที่2กันดีกว่าค่ะ แบบที่2นะคะก็คือการแบ่งเงินออกเป็นสัก3ก้อนนะคะเฟิร์นเชื่อว่าแบบนี้อาจจะเหมาะกับคนกลุ่มใหญ่หน่อยเนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้อาจจะยังไม่มั่นใจว่าเขาจะลงทุนกับเงินทั้งก้อนที่มีก้อนสุดท้ายของชีวิตได้หรือเปล่าความเสี่ยงความผันผวนนั้นจะกระทบกับค่าใช้จ่ายประจำวันของเขาหรือไม่หรือถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆสินทรัพย์ที่สภาพคล่องไม่สูงเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ติดขัดได้เหมือนกันนะคะทีนี้เงิน3ก้อนแบ่งเป็นอะไรบ้างก้อนแรกเลยนะคะเฟิร์นก็จะให้เขาเนี่ยลองคำนวณดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณกี่บาทนะคะอย่างเช่นสมมติวันละ 1,000 บาทละกันคิดง่ายๆก่อนนะคะลองไปปรับกับตัวเองดู 1,000 บาทต่อวันเท่ากับ 30,000 บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็ 360,000 บาทถ้าอยากได้เงินก้อนแรกให้ชัวร์ว่าเราได้ใช้แน่ๆไม่ต้องกังวลใจเลยเนี่ยนะคะเฟิร์นก็จะให้เขาเนี่ยมีเงินเพียงพอใช้5 ปีแรกก่อนหลังเกษียณนะคะเช่นเมื่อสักครู่ 360,000 บาทก็คูณ 5 ไปเลยก็จะได้ 1,800,000 บาทเงินก้อนนี้ยักออกมาไว้เลยค่ะเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการฝากเงินนั่นเองนะคะแต่เป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงหน่อยเนาะก็คือ e-saving ปัจจุบันถ้าเราๆสัก 1,800,000 บาทก็ให้ผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ยประมาณสัก 1.6% ทำได้นะคะซึ่งก็จะทำให้เงินก้อนนี้มันอยู่ในใจเราและมันอุ่นใจแล้วว่า1คือสภาพคล่องสูงนะคะ2ก็คือเรามั่นใจว่าไม่เกิดความผันผวนขึ้นก็คือมีความปลอดภัยสูงหรือว่าความเสี่ยงที่ต่ำหรือแทบจะไม่เสี่ยงเลยนั่นเองนะคะเงินก้อนนี้พอยักมาไว้แล้วนะคะเราก็ใช้จ่ายไปตลอด5ปีแรกของเราเลยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มีเงินแค่1.8 ล้านเนาะไม่งั้นไม่พอใช้นะคะทีนี้วิธีการคือก้อนที่เหลือเราควรทำอย่างไรสมมติมีเงิน10ล้านบาทเหมือนเดิมนะคะหลังจากใช้1,800,000แล้วเนี่ยอีก8,200,000 บาทแล้วก็จะแบ่งเป็น2ก้อนค่ะแต่ว่าสัดส่วนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงตามความเสี่ยงแล้วก็ความสามารถในการที่จะรับความผันผวนของแต่ละคนก็ได้เฟิร์นแบ่งให้เห็นครึ่งๆให้เห็นง่ายๆก่อนนะคะ2ก้อนนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างก้อนแรกเลยนะคะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำถึงเสี่ยงกลางแล้วก็ให้มีสภาพคล่องสูงๆนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นหุ้นกู้นะคะอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำถึงเสี่ยงปานกลางแต่ว่าถ้าจะลงทุนหุ้นกู้แล้ว เราใช้เงินหลังเกษียณแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นหุ้นกู้ที่มีเรตติ้งดีๆหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็ Triple B บวกขึ้นไปนะคะ เป็น investment grade น่าจะดีกว่า ซึ่งปกติเท่าที่เฟิร์นเห็นเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยประมาณสัก 3 4 5% ไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งดอกเบี้ยเรตติ้งดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้ในระยะยาวเหมือนกันก็อุ่นใจด้วยนะคะ หุ้นกู้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนนะคะก็อาจจะคุ้นเคยกับโลกการลงทุนอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะไปซื้อหุ้นใหญ่ๆที่มีความมั่นคงสูงๆหน่อยก็ได้ แต่ว่าเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้ growth โดดเด่นเติบโตแบบโห 10-20% ต่อปีไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราเน้นอยู่แล้วว่าต้องเป็นการลงทุนที่เสี่ยงต่ำถึงกลางและมีสภาพคล่องสูงนะคะ เอาให้ชัวร์ดีกว่าผลตอบแทนปีหนึ่ง 3 4 5% พอแล้วนะคะสำหรับเงินก้อนที่2นี้ หรือบางคนนะคะก็อาจจะไปลงทุนใน ETF หรือว่ากองทุนรวมผสมก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะกระจายทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้อยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ก็จะให้ผลตอบแทนราวๆเนี่ยแหละค่ะ 4-5% ต่อปี ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยให้เงินมันทำงานได้บ้างนะคะ เงินก้อนนี้อย่างที่บอกไว้ว่ามันเหลือ8ล้าน2เนอะเราแบ่งมา 50% ก็เหลือ4ล้าน1แสนบาท พอได้ผลตอบแทนราวๆสัก 3-5% ต่อปี เชื่อหรือเปล่าว่าแค่เราทำผลตอบแทนกลางๆแล้วกัน 4% ต่อปี ผ่านไป 10 ปีเงินก้อนนี้มันจะโตขึ้นด้วยนะคะ มันจะได้มากกว่า4ล้าน1แสนบาท มันจะกลายเป็น 6 ล้านบาททีเดียวเมื่อผ่านไป 10 ปี จากการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 4% ต่อปี โดยไม่เติมเงินต้นเลย เห็นไหมคะว่าเงินมันยังได้ทำงานอยู่บ้าง เพราะว่าเราลงทุนได้อย่างน้อยๆ ก็คือเกิน 5 ปีอยู่แล้ว หลังจากที่เราใช้เงินก้อนแรกไปนะคะ นี่คือเงินก้อนที่ 2 ส่วนเงินก้อนที่3นะคะ เราลงทุนได้เสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามี2ขยักและที่เราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยไอ้2ก้อนแรกเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยหายใจหายคอได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก้อนที่3นะคะ 50% ที่เหลือเนี่ยเฟิร์นก็เลยอยากชวนว่าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ ความเสี่ยงระดับกลางถึงสูง แต่ว่าก็มีสภาพคล่องระดับที่ปานกลางได้ คืออาจจะไม่ต้องสภาพคล่องสูงมากก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ใช้ในเร็ววันนี้นะคะ ทีนี้สินทรัพย์ที่ว่าคืออะไรก็อาจจะเป็นหุ้นรายตัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหุ้น growth ยังพอได้เลยนะเพราะจริงๆแล้วเราทราบกันดีว่าหุ้น growth ก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะคะ แต่เราต้องลงทุนนานหน่อยก็คือ 10 ปีเป็นต้นไป หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจหุ้นรายตัวนะคะ ก็ไปเลือก global equity ก็ได้คือหุ้นโลกลงมันทั้งตะกร้าเลยนะคะ มี ETF ดีๆนะคะ ที่ให้ผลตอบแทนราวๆสัก 7% ต่อปีเยอะมากเลยที่เป็น global equity นะคะ หรือว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ไปฟีดกับพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าทำผลตอบแทนได้ราว 7% ต่อปีเงิน 50% หลังก็คืออีก4ล้าน1แสนบาทเนี่ยนะคะ มันจะโตเป็น8ล้านบาทภายในระยะเวลา 10 ปีค่ะ เห็นไหมคะว่าเราบอกแล้วว่าจริงๆเงินมันทำงานต่อได้นะ แต่ว่าแบ่งให้เป็นตะกร้าให้ชัดๆนั่นเองค่ะ ทีนี้หลายคนถามว่าเอาถ้าแบ่งก้อนแรกแบบนี้นะคะคือก้อนแรกเนี่ยไปใช้จ่าย 5 ปีแรกก่อน 1,800,000 บาทนะคะได้เดือนละ 30,000 บาทตลอด 5 ปี ก้อนที่ 2 4,100,000 บาทลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงกลางแล้วก็มีสภาพคล่องสูงได้ผลตอบแทนราวๆสัก 4% ต่อปีแล้วก็ก้อนสุดท้ายนะคะอีก 50% ที่เหลือเนี่ยก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงกลางค่อนสูงแล้วก็สภาพคล่องกลางๆหน่อยเนี่ยทำแบบนี้พอผ่านไปแล้วทำอย่างไรต่อได้บ้างนะคะถ้าถามเฟิร์นนะวิธีการของเฟิร์นนะคะเฟิร์นจะ trim ตัวกำไรเนี่ยแหละออกมาเติมไปเรื่อยๆเช่นสมมติก้อนที่3นะคะที่เราลงทุนในสินทรัพย์มีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยพอผ่านไป1ปีถ้าเราเห็นมันมีกำไรนะคะเราก็เอากำไรเนี่ยไปอยู่ไว้ในก้อนที่2คือลดความเสี่ยงของตัวพอร์ตของเราลงมานะคะอย่างน้อยเนี่ยเอากำไรมาแล้วที่เหลือเงินต้นก็ให้ทำงานต่อไปนะคะส่วนก้อนที่2พอมีดอกผลมานะคะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยจากการลงทุนในหุ้นกู้หรือว่าเป็นเงินปันผลมาเนี่ยนะคะเราก็เอากลับมาไว้ในก้อนแรกก็คือตัว e-saving เพื่อให้ใช้ต่อในปีต่อๆไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าปีไหนขาดทุนทำอย่างไรเราก็อาจจะพักไว้ก่อนรอไว้ก่อนได้เพราะอย่างน้อยเรามี5ปีนี่ที่เราสามารถใช้ก้อนแรกได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าอีเวนต์ผ่านไปสัก 2-3 ปีแล้วนะคะ ผลตอบแทนของก้อนที่2ที่3ยังขาดทุนอยู่เนี่ยเราก็ต้องอาจจะพิจารณาดูก้อนที่2นะคะว่าเราสามารถที่จะ เปลี่ยนสภาพคล่องตรงก้อนนั้นเนี่ยมาเติมก้อนที่1ได้อย่างไรบ้างเพื่อความมั่นใจของเราว่า5ปีต่อไปอย่างน้อยสุขภาพการเงินของเราก็ไม่ติดขัดเป็นต้นนะคะนี่เป็นสไตล์ที่เฟิร์นอยากจะแบ่งปันแล้วก็เชื่อว่าน่าจะพอไปปรับใช้ได้แต่ว่าถ้าใครมีไอเดียที่ดีกว่านี้หรือว่ามีไอเดียที่น่าสนใจกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือใครเหมาะกับแบบที่1นะคะหรือว่าใครรู้สึกว่าเอ๊ะแบบที่2น่าจะเหมาะกว่าก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้หรือถ้ามีสงสัยอะไรเพิ่มเติมมีคำถามก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้ด้วยเหมือนกันมีโอกาสเดี๋ยวจะมาตอบให้แน่นอนนะคะส่วนวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกความตั้งใจในการอดออมแล้วก็อดทนรวยค่ะ